มาค่ะนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้ก็ ติดลูกค้าทั้งวันเลยนะคะ ก็ไม่ได้มา พาลูกค้าชมหลายวันแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีเนาะจะพาลูกค้ามาชมรถเข้าใหม่ เอ้ยรถเข้าใหม่จ้ะแม่จ๋าเนี่ยคะก่อนอื่นเนาะตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะคะบริษัทของเราตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมนะคะ แวะเข้ามาดูกันได้เลยเนาะรถของเรานะคะ มีให้เลือกมากกว่า 600 คันนะคะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดก็ตามนะคะรถมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะหรือ 7 ที่นั่งนะคะ วันนี้หนูนาก็จะพาลูกค้านะคะมาชมรถกระบะกันนะคะสำหรับใครเนาะที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะก็อย่างที่บอก แอดบ้านเขียวหนูนาได้เลยนะคะแอด 555B 53 ตัวและก็ B 1 ตัว 53 ตัวและก็ B 1 ตัวนะคะ เปิดประเดิมคันแรกนะคะ ก่อนอื่นจะเปิดประเดิมคันแรกนะหนูนาแจ้งในส่วนของเรื่องโปรโมชั่นกันก่อนนะคะช้าหมดอดนะจ๊ะนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะคะ พี่ๆน้องๆ คุณป้าคุณอานะคะ เล่เข้ามาเล่เข้ามานะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบงค์10แบงค์10หนึ่งใบมีมูลค่า 100,000 บาท สามารถเอามาแลกเป็นส่วนลดในการออกรถได้เลย 100,000 บาท และเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ สำหรับใครนะคะที่พาคนมาออกรถ แนะนำมาออกรถนะ หนูนะให้อั่งเปา 10,000 บาทจ้ะพี่จ๋าให้อั่งเปา 10,000 บาทนะคะ ไม่มีว่าแบบเฮ้ยขายต่ำขายเกินได้เท่านู้นนี่ไม่มีเลยสำหรับใครที่มาออกรถ พาคนรักมาออก พาคุณพ่อคุณแม่มาออก พาเพื่อนมาออก พาญาติมาออก พากิ๊กมาออก เอาไปเลย 10,000 บาท และที่สำคัญนะ เอาแบงค์10แบบนี้มาด้วยนะคะ แลกไปเลย 100,000 บาทนะคะ คนซื้อเอาไปเลย 100,000 คนแชร์เอาไปเลย10,000คุ้มไม่คุ้มก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับคันนี้เนาะเปิดประเดิมคันแรกนะคะ เปิดประเดิมคันแรกเลยนะคะกับ MG นะคะ ตัวนี้ปี 2022 สวยๆ ขาวอวบอึมโอ้โห สวยงามมากสำหรับคันนี้นะคะสำหรับใครที่เอากระบะนะคะไปใช้งานไปทำมาหากินหนูนะบอกได้เลยตอบโจทย์มากๆนะสำหรับรถ MG 1 ลูกค้าได้ปีค่อนข้างที่จะใหม่นะคะ2เลขไมล์น้อยหลักพันกิโลเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญราคานะคะเหลือเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทจ้ะพี่จ๋าซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดี เอาไปทำมาหากินผ่อนเพียงแค่ 4-5 พันตลอดสัญญา ไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะจ๊ะนะคะสำหรับคันนี้เนาะเอาไปใช้งานหนูนะบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเนาะสำหรับรถงบอยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ต่อไปนะสำหรับใครที่ไม่ชอบ MG นี่เลย มาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ คันนี้เชฟโคโลราโดแต่งหนักจัดเต็มให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยๆ แบบนี้เลยนะคะล้อแม็กแต่งหนักจัดเต็มให้ไม่มีคิดเพิ่มนะคะ และที่สำคัญได้ 4 ประตู ไปขับไปขี่กันนะคะคันนี้รถปี 2020 เลขไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าได้ 4 ประตูนะ คิ้วกันสาดติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ และสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูนาแต่งหนักจัดเต็มเพิ่มให้อีก 1 อย่างนะคะแม็ก เอ้าแม็กก็แต่งมาแล้วนี่หนูนา ถ้าใครไม่ชอบแม็กแบบนี้หนูนาเปลี่ยนให้อีก 1 ชุด ถ้าใครไม่ชอบแม็กตัวนี้หนูนาเปลี่ยนให้นะคะ คันนี้เชฟปี 2020 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นกิโล และที่สำคัญเครดิตดีอาชีพชัดเจนออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น 10 บาทแบบนี้นะคะ เพียงแค่ถือแบงค์10 มาแบบนี้นะคะคันนี้เหลือเพียงแค่ 300,000 กว่าบาท 300,000 กว่าบาทผ่อนงวดเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะคะ ถ้าใครแบบเฮ้ยเชฟยังไม่ถูกใจหนูนะนี่เลยขยับมาสูงสุดของ Isuzu ก็คือ X Series นั่นเองนะคะ คันนี้สีเทาแลมโบสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยๆเลยนะ ที่สุดของ Isuzu X ก็ X Series นี่แหละนะคะ เดิมๆจากโรงงานโคตรสวยโคตรสุดนะ คันนี้ดูหรูหรา luxury มากๆนะคะ ที่เห็นฝุ่นเกาะแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ดูแลรถนะ แต่เป็นเพราะว่าตอนนี้จุดตรุษจีนนะคะ เขาไม่ให้ปัดให้ถูเนาะนะคะ เดี๋ยวหลังจากตรุษจีนนะคะ บอกได้เลยว่ารถสะอาดเอี่ยมแน่นอนนะคะ คันนี้ปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กว่าโลจ้ะพี่จ๋าเหลือเพียงแค่ 700,000 เหลือเพียงแค่ 700,000 นะ 700,000 พี่ไปออกป้ายแดงนะ พี่อาจจะได้ Isuzu 4 ประตูเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเป็นตัวรองท็อปนะคะ อาจจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่วันนี้เอา X Series ไปขับนะคะ 700,000 กว่าบาทได้ยกสูงได้ 4 ประตู แถมเลขไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะใครอยากได้ออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น มือหนึ่งป้ายแดงต้องดาวน์เป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะ แต่วันนี้นะคะ ออกรถเพียงแค่ 10 บาทนะคะ มาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ Isuzu ยังไม่หนำใจนี่เลยนะคะ Ford Ranger Raptor โอ้โห คันนี้หนูนะบอกได้เลยว่า พี่ซื้อไปนี่ก็คือจบเลยนะคะ ซื้อไปก็คือจบเลยนะคะล้อแม็กก็คือสวยอยู่แล้วนะคะ ของเขาก็คือแต่งมาครบ Raptor ตัวนี้เครื่อง 3,000 กระจังหน้าโฉมใหม่นะคะ บอกได้เลยว่าออกใหม่ป้ายแดงคันนี้มี1.9 ล้านถึง2 ล้านนะ1.9 ล้านถึง2 ล้านนะคะ คันนี้หนูนะบอกได้เลยว่ามีกล้องรอบคันด้วย แต่งหนักจัดเต็มให้เป็นที่เรียบร้อย ออกรถเพียงแค่ 10 บาทเช่นกันนะคะสำหรับ Raptor นะ โคตรสวยโคตรสุด โอ้โห สวยไหม10 บาทจบๆจ้ะพี่จ๋า10 บาทจบๆ คันนี้เครื่อง 3,000 นะจ๊ะ คันนี้เครื่อง 3,000 นะอ่ะต่อไป งบน้อยหน่อยนะคะ งบนิดหน่อยนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ สบายกระเป๋ามิตซูบิชิไททัน ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะล้อแม็กแต่งหนักจัดเต็มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ คันนี้ปี 2019 แอบกระซิบนิดนึงเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นกิโลค่ะนะคะหลักหมื่นนะคะ เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นพี่จ๋าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนและที่สำคัญออกรถเพียงแค่นี่เลย ออกรถเพียงแค่นี้เลยนะคะ รถหนูนามีให้เลือกมากกว่า 600 คันนะ อย่างที่บอกเนาะสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ อยากได้รายละเอียดแบบไหนเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามในส่วนของเรื่องอาชีพนะคะ เรื่องเงื่อนไขต่างๆ นานาเนาะก็สามารถแอดบ้านเขียวนี่เลยแอด 555B 53 ตัวและก็ B 1 ตัว ชื่อหนูนารถสวยถูกใจพี่สามารถแอดบ้านเขียวทักเข้ามาพูดคุยนะคะทักเข้ามาสอบถามได้เลยเนาะเพราะว่า การทักเข้ามาเนี่ยหนูนาก็จะได้ตอบได้อย่างชัดเจนเนาะว่าโอเค มันจะต้องไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถึงจะผ่านนะ พี่จะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถพูดคุยตัวต่อตัวได้เลยนะคะ ในช่องแชทนะคะหนูนะมีทีมงานอยู่ประมาณ 3 คนในการตอบลูกค้า พี่สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดห้องเครื่องเลขไมล์ภายในให้ชมนะคะ อยากได้แบบไหน อยากได้รถรุ่นอะไรทักเข้ามาสอบถามทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยเนาะต่อไปนะคะ ไม่ได้ว่าจะมีแต่สีขาวนะ สีน้ำเงินหนูนะก็มีอย่างที่บอกนะรถบางคันที่จอดอยู่ตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นแบบโชว์นะคะ อยากได้สีไหนอยากได้แบบไหนก็สามารถทักเข้ามาหลังไมค์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ชมนะคะ คันนี้นะ เหลือเพียงแค่ 250,000 บาทเท่านั้นนะคะ อุ้ยขออภัยค่ะ คันนี้นะคะเชฟนะ เหลือเพียงแค่ 250,000 นะคะ 250,000 บาท ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดี ผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญา เอาไปขับไปขี่กันคุ้มนะนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นกิโล รถปี 2018 ผ่อน 4,000 นี่เอาไปใช้งานนี่ก็ถือว่าคุ้มพอสมควรเลยนะคะ ต่อไปถ้าไม่ชอบแคปนี่เลยจ้ะ4ประตูมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ หรือมิซูแบบนี้ไหม กระจังหน้าโฉมใหม่ ออกใหม่ป้ายแดงก็ต้องมีดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นแหละ แต่วันนี้ออกรถเพียงแค่ 10 บาทนะคะ ออกรถเพียงแค่ 10 บาทได้รถปี 2022 ไปขับนะคะ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นกิโล และที่สำคัญเหลือเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สเกิร์ตแต่งให้รอบคัน ล้อแม็กแต่งหนักจัดเต็มให้เป็นที่เรียบร้อยนะอ่ะอย่างที่บอกสำหรับใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หนูนะมีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ พี่อยากได้แบบไหนพี่สามารถทักเข้ามาพูดคุย ทักเข้ามาสอบถามได้เลย มีทั้งยกสูงตัวเตี้ย อยากได้รุ่นไหนอยากได้แบบไหนอยากได้สีอะไร อยากได้เลขไมล์เท่าไหร่อยากได้ราคาเท่าไหร่ก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่แอด53ตัวแล้วก็ B 1ตัวนะคะ หนูนาสามเหลี่ยมออโต้ยินดี ให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะ อย่างที่บอกทักเข้ามาพูดคุย ทักเข้ามาสอบถามกันได้ก่อนปรึกษาได้ทุกเรื่องนะ ยกเว้นเรื่องเงินนะ <laughs> ปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ในการออกรถเนาะในการออกรถนะคะ วันนี้หนูนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ